สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มีคนถามมาว่าโหงวเฮ้งกับความรักและก็โหงวเฮ้งกับพรหมลิขิตเนี่ยเราสามารถดูเรื่องพรหมลิขิตได้ไหมจากใบหน้าหรือจากโหงวเฮ้งนะคะนะในวิชาโหงวเฮ้งหรือวิชาเมียนเมียนเซียนนะคะเมียนก็คือใบหน้าเนาะเซียนคือการอ่านนะคะในเรื่องของการอ่านพรหมลิขิตจากใบหน้านะคะท่านผู้ชมนะคะ
连接断开，
โดยทั่วไปแล้วเนี่ย
连接成功。
การอ่านจุดพรหมลิขิตนะคะหรือคุณภาพของความรักเนี่ยเราดูที่บริเวณใต้ตาทั้งหมดนะคะตำแหน่งใต้ตาทั้งหมดเรียกว่าเร่อเหมยนะคะหรือตำแหน่งไฝร้องไห้หรือตำแหน่งบริเวณวังบุตรธิดานะคะตำแหน่งใต้ตาทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าพรหมลิขิตนะคะแต่พรหมลิขิตทางด้านโหงวเฮ้งนะคะหรือทางด้านโชคชะตาที่อ่านจากใบหน้านี้นะคะคือการอ่านคุณภาพของความรักหรือความรักไม่ถูกทำลายโดยมือที่สองโดยมือที่สามหรือการนอกใจนั่นเองนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะบริเวณนะคะที่เรียกว่าจุดพรหมลิขิตเรียกว่าอิมถกเก่งนะคะหรือเรียกว่าตำแหน่งหอช้อยก็คือตำแหน่งที่ตรงกับบริเวณตาดำพอดีนะคะตำแหน่งตรงนี้นะคะใช้ในการอ่านความรักและอ่านประเด็นใดเรื่องความรักล่ะตำแหน่งหอช้อยหรือตำแหน่งอิมถกเก่งตรงนี้ใช้ในการอ่านในเรื่องนะคะคุณภาพของความรักที่ได้จากคู่ครองคุณภาพของความรักที่ได้จากลูกหลานนะคะเพราะมันเป็นจุดเดียวกันพอดีตำแหน่งตรงนี้นะคะถ้าใครนะคะมีบริเวณนะคะใต้ตาที่เต็มอิ่มผ่องใสนะคะก็บ่งบอกถึงมีความรักที่ดีไม่เป็นคนขี้หึงไม่เป็นคนขี้หวงและมักจะได้คนรักที่คอยเอาอกเอาใจท่านนะคะเป็นอย่างดีก็คือมีความรักอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะแต่ถ้าท่านใดที่มีริ้วรอยนะคะเสกเส้นนะคะหมองคล้ำนะคะมีความหมองคล้ำที่บริเวณจุดพรหมลิขิตหรือใต้ตาก็บ่งบอกถึงสุขภาพในเรื่องของระบบเลือดไม่ดีและระบบสืบพันธุ์ไม่ค่อยดีและมีโอกาสที่จะมีลูกยากและถ้าท่านใดนะคะมีไฝมีฝ้าจุดด่างดำมีรอยดำมีรอยแผลโดยเฉพาะไฝนะคะที่เรียกว่าหมาเป็นอุปสรรคริ้วรอยหรือจุดมลทินบนใบหน้าที่บริเวณใต้ตาไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตามนะคะบ่งบอกไว้ว่าตำแหน่งของพรหมลิขิตคุณถูกพิฆาตนั่นก็หมายความว่าความรักของคุณมักไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่หรือการเกิดรักซ้อนการรักของคนอื่นเขาหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะตกอยู่ในภาวะอนุภรรยาอนุสามีหรือการเป็นเมียน้อยผัวน้อยนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะตำแหน่งตรงนี้เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ด้วยเกี่ยวข้องกับการมีลูกด้วยก็แนะนำนะคะให้ไปฝังเข็มตรวจฮอร์โมนและมีโอกาสก็จี้ไฝออกนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนาะการเลือกคู่ครองจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานศึกษาดูใจและจำเป็นจะต้องรักตัวเองให้มากและเลือกคนดีมาในชีวิตท่านจะมีคุณภาพของความรักที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ